สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟整呢個沙律啊，粉絲沙律俾大家睇。วันนี้จะมาทำยำวุ้นเส้นให้ดูจ้า เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะคะ ขอเวลาต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ 而家我煮緊嗰啲滾水㗎嚇。好啦，就介紹啲材料先啦。เรามาดูเครื่องว่าจะใส่อะไรมั่ง อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้น ก็มีหมูยอนะคะ 呢個係粉絲同埋紮肉嘅，要嚟淥咗佢嘅嚇，同埋豬肉碎嘅嚇。อันนี้ก็จะเป็นหมูสับ ใส่หมูสับเข้าไปด้วยจ้า ส่วนเครื่องปรุงต่างๆ ก็จะมีหอม หัวหอมนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็มีขึ้นฉ่ายจ้า 仲有啦洋蔥啦，有番茄，有芹菜啦。一陣一陣嚟睇㗎吓，點樣整㗎吓？เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ มาจ้า ก่อนที่น้ำจะเดือดนะคะ เราใส่หมูสับเข้าไปก่อน เพราะเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ารอให้น้ำมันเดือดเนี่ย เราใส่หมูสับเข้าไปแล้ว หมูมันจะจับตัวเป็นก้อนค่ะ 而家水未滾，我哋放啲豬肉碎落去。點解會咁樣？因為咧，如果水滾之後咧，放豬肉碎落去咧，佢就黐埋一嚿嘅嚇，所以就放豬肉碎落去先嘅。咪攪散佢啦，啊，攪散佢，等等到水滾先至放粉絲同埋啲紮肉落去。ทีนี้เราก็รอให้น้ำเดือด แล้วทีนี้เราถึงจะใส่วุ้นเส้นกับหมูยอเข้าไปลวกจ้า ลวกหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนจ้า ทำให้มันแตกก่อนนะคะ น้ำก็ใกล้จะเดือดแล้วนะคะ 啲水就滾㗎啦，มันร้อนเร็วนะคะ น้ำ หมูของเราก็จะสุกไวนะคะ น้ำเดือดก็สุกเลยจ้ะ 啲水滾咧，豬肉就熟㗎啦，淥一淥佢唔使太耐㗎吓，淥到佢變熟啊，變咗顏色就得㗎啦。พอหมูเปลี่ยนสีก็จะสุกแล้วนะคะ เพราะหมูเนี่ยหมูสับก็จะสุกไวค่ะ ทีนี้นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ทีนี้น้ำเริ่มเดือดแล้ว ทีนี้เราใส่หมูยอกับวุ้นเส้นเข้าไป 落啲粉絲同埋紮肉落去嘅。嗱，淥熟佢嘅啊，เราจะลวกให้สุกนะคะ 淥一陣就得㗎，跟住就停乾水佢嘅啊。เราลวกแล้วทีนี้เราจะไปเทน้ำออกนะคะ เดี๋ยวรอให้แป๊บหนึ่งก็สุกแล้วค่ะ 唔使淥太耐㗎吓，啲粉絲又撳一撳佢啊，差唔多㗎啦，再淥多一陣先啦。ก็จะลวกอีกนิดนึงก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ ยังไม่ได้จ้า 爭少少嘅吓。น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเทน้ำออก跟住倒咗水佢吓，倒水佢，啲水就唔愛嘅。หลังจากที่เราเทน้ำออก跟住เรา倒咗啲水咗去咧，跟住整醬汁啦。ทีนี้เราจะมาทำน้ำยำค่ะนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เราจะมาทำยำวุ้นเส้นกันเรียกว่า係海鮮醬啊，酸辣嘅吓，我就會放落去嘅海鮮醬，ก็จะใส่หมดขวดพอดีนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลเข้าไปจ้ะ 落啲糖落去。ใส่น้ำปลาเข้าไปนิดหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมจ้ะ 落啲少少魚露落去先ใส่นิดหน่อยก่อนค่ะ ตามด้วยมะนาวเพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติมันยังไม่ได้ที่จ้ะ放啲檸檬汁落去ทีนี้เราจะใส่น้ำขิงดองแทนกระเทียมดองนะคะ เราจะใส่น้ำขิงดอง放嗰啲薑汁薑嗰啲浸嗰啲水放落去兩斤到啦。ก็จะใส่2ช้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมจ้ะ ทีนี้เราก็จะมาชิมนะคะ 溝得佢啊勻晒啦，跟住就試試一試味佢先嘅，先至放其他材料落去㗎。試一試味，佢ชิมก่อนนะคะ ขอหวานอีกนิดนึง ขอหวานอีกนิดนึง แล้วก็ขอน้ำขิงอีก1ช้อน 落啲薑汁落去1ช้อนนะคะ ส่วนน้ำปลาไม่ต้องแล้วก็เค็มแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมนะคะทีนี้ รสชาติอร่อยแล้วค่ะ แต่ขอเพิ่มหวานอีกนิดนึง เพราะว่าลูกสาวกินมันออกจะหวานนิดๆค่ะ เพิ่มหวานอีกนิดนึงพอดีจ้ะ ทีนี้เราจะมาใส่ที่ลวกไว้นะ 我就會落嗰啲我哋淥咗頭先啊，放落去嘅吓，放咗淥落，淥咗啦嗰陣時咧就淥好啦，就放落去撈一撈佢，คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ 撈一撈佢先。ทีนี้เราจะมาใส่เครื่องปรุงต่างๆ ใส่หอมเข้าไป ใส่ทุกอย่าง 跟住落其他啲材料放落去嘅，一齊放，全部放落去嘅啊。好啦，咁就撈一撈佢啦。咁啊，再試味啦吓，睇啱唔啱啦。個試試啲醬汁嗰頭先就啱噶啦，啲味道。但係你會落其他啲材料落去睇，睇嗰啲味道會唔會變啦吓，會唔會淡咗？ก็เมื่อกี้เราจะชิมก็รสชาติก็พอดี แต่ทีนี้เราใส่เครื่องต่างๆลงไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า เพราะเราใส่เครื่องทุกอย่างครบไปแล้ว ทีนี้รสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ เรามาชิมกันค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ อร่อยแล้วค่ะ รสชาติอร่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ 已經好好味啦，唔使加嘢噶啦，好好食啊，好好食啊，甜甜酸酸㗎，呢個就變มีรสหวานนิดๆ แล้วก็เปรี้ยวๆ แล้วก็เผ็ดๆจ้ะ ทีนี้ก็ใส่จานได้เลยจ้ะ ใส่จานได้เลยจ้า ใส่จานได้เลยนะคะ ทีนี้ 咁啊上碟啦，咁啊好靚啦呢度。เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำวุ้นเส้นง่ายๆค่ะ 嗱，搞掂㗎啦。粉絲炸肉碎嗰啲沙律搞掂啦，嗱，ไปกินเลยค่ะ 去食嘢啦，大家再見，拜拜。